โอเค ต่อไป
เฮ้ย อืม
ตู้ ATM
อ๋อตู้ ATM
ใช่ ทุกคนโฮคุอะเคยคิดว่าตู้ ATM มันเป็นอย่างนี้เว้ย
เดี๋ยวว่าตู้ ATM ให้
อ่ะวาดเลยวาดเลยพี่ต่อยได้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 วาดเลยวาดเลย โอ้ยวาด
นี่คือตู้ ATM
วาดสวยกว่าโฮคุวาด15 ล้านเท่าเลย อ่ะแล้วนี่คือคน
15ล้านเท่าเลยเหรอ
ใช่นี่คือแบบ
สเกลเวอร์วังจริงๆเลยเหมือน
<laughs> วาด
เธอ <laughs> พี่นาคะ เมื่อไหร่เงินจะเข้า เงินพี่ไปทหารยังไม่เข้าเลยนะคะ
วาดผิดอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรโอเคคือทุกคนด้วยเทมอย่างนี้ใช่ป่ะเมื่อก่อนอะ
<laughs> เออ
โฮคุอะ เคยคิดว่าเว้ย เคยคิดว่าคือตรงนี้มันเป็นกำแพงใช่ป่ะตรงเนี้ย มันก็จะเป็นกำแพงตรงนี้ใช่ไหมโฮคุว่าเคยคิดว่าอันนี้คือผ่าครึ่งนะอันนี้คือด้านข้าง
อืม
ATM นี่
อืม
นี่ใช่ไหมเฮ้ยก็ว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ยเรา
อันนี้
อ่ะ
เออใช่ถูกต้อง
อ่ะคนเดิมคนเดิมยังอยู่คนเดิมยังอยู่
คนดูอ่ะเอา อ่ะฉัน
อ่ะ
โอเคโอเค
คือโฮคุคิดว่าหลังกำแพงเนี่ย มันจะมีห้องอยู่เว้ย
ตรงนี้เป็นผนังอ่ะเป็นผนัง
แล้วมันจะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็มีกองเงินน่ะ เต็มไปหมดเลยเงิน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 
เออ
เสร็จแล้วก็มี เหมือนกับคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างอะ วางอยู่ตรงนี้
เออแล้วก็แบบเป็นเครื่องเป็น machine
ใช่ แล้วก็เป็นติ๊ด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 
เพื่อที่จะสื่อสารกับคนข้างนอก
ใช่ไม่ได้
ก็จะแบบมีคนนั่งอยู่ข้างในอ่ะอืม
ใช่มีคน
บ้าเอ้ย วันนี้นี่เอาอีกแล้วนะวันนี้งานหนักเหมือนเดิมเลย
อย่าลืมใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นด้วยใส่แว่น
ต้อง ต้องมานับเลขอย่างนี้ทุกวันเนี่ยโอ้
แล้ว
เหนื่อยจริง
ประเด็นคือ กูก็ไม่รู้ไงว่าแบบเอ้ยเครื่องมันจะแบบเอาเงินออกมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้ว
ๆ
<coughs> โฮคุก็เลยคิดภาพเป็นแบบ เนี่ยเออเป็นแบบกองเงินแบบเนี้ยมันต้องมีแบบหนึ่งต้องมี
แล้ว แล้วคือเรื่องไม่จบแค่นั้นตู้
โอ้ยผิด
ATM สมัยก่อนทอนเหรียญได้ด้วย
ใช่ นี่โอ้ยผิด
จริง อุ้ยนานมาแล้วนะนานมากเลยนะตู้เอ็มสมัยก่อนอะทอนเหรียญได้ด้วยนะครับ
นั่นแหละ จริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้กูไม่เคยรู้เลยอะ เคยคิดเหมือนกันใช่ไหมแม่มีคนเคยคิดมีคนเคยคิด
<coughs> ใช่ใช่ มัน <laughs>
มีคนเคยคิดมันโอ้โห ว่ามีคนนั่งอยู่หลังตู้ATM เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแบบแล้วในช่อง <laughs> เนี่ยเนี่ยมันต้องเป็นแบบเดี๋ยว ระเบิดระเบิดระเบิดก่อนฮะ
โฮคุ อ่าโอเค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 แล้วอ่าโอเคโอเคเราเปลี่ยน อ่า
มา คือแล้ว ช่องในช่อง
สิ่งที่โฮคุเขาคิดไว้นะครับ เมื่อวานนั่งคุยกันแล้วนางคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยตอนเงินมันออกมา
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีอ่ะ เรา เนี่ย ATM แบบขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วาดเงินใช่ไหมเงิน
อ่าใช่ใช่
เวลาเงินมันออกมาจากตู้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องบอกว่าเอามือแบบไปรับ ฮะเงินวันนี้เงินเดือนวันนี้ได้เงินเดือนออกมาอีกแล้วแย่จริงๆเลยวันนี้เงินเดือนก็คงจะน้อยเหมือนเดิมแหละนะแล้วก็แบบมีเล็บ มีเล็บแล้วก็มีนิ้วมือที่ยื่นออกมา ฮะนั่นอะไร
แล้วก็
เผลอแล้วก็มีหน้าส่องออกมาด้วย
เป็นแบบ ใช่ใช่ไม่
มีหน้า จอจี นี่คือเงินของนายยังไงล่ะ ฮิฮิฮิรับไปสิ จอจี เงินที่นายระบากตักตำทำมาทั้งเดือนน่ะเงินมันออกแล้วนะ อยากได้เงินมากกว่านี้ไหมจอจี้ ลงมาเอากับฉันสิ
ลงมาอะไรนะ
เข้ามาเอาสิ ข้างในนี้มีเงินเยอะแยะเลยนะจอจี้
ลงมาแล้วนี่คือแบบเหงื่อแตก สั่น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 
ส
สั่นั่สั่น
นกลัว คนที่มารับเงินก็คือ พนักงานหนุ่มพนักงานหนุ่ม
พนักงานที่เป็น intern
เจ้าจี้
จริงๆแล้วอะ เขาก็คือ หัวหน้า
วัน ชาโจ นี่รับจอบพิเศษแล้วเนี่ย
จะ จะมาจะมารับจ็อบพิเศษ
นี่ฉันเบิกเงินเดือนโดยตรงกับหัวหน้าแล้วเนี่ย ถ้าวันดีคืนดีแบบมีมือมีแบบมือโผล่มาจากแบบตู้แบบช่องรับเงินตู้ ATM จะแบบน่ากลัวมาก